พระพุทธเจ้าพระองค์ใด พ้นแล้วจากบาปทั้งปวง พ้นแล้วจากสวรรค์ ตั้งมั่นแล้วที่ฝั่งคือพระนิพพาน ข้าพเจ้าขอถวายความนอบน้อม นมัสการแด่พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้มีพระญาณอันเฉียบแหลมด้วยเศียรเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจของท่านญาติโยม สาธุชนคนดีทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการธรรมะ ซึ่งเป็นหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไป อาตมาก็จะได้แสดงเรื่อง ไม่ควรนับถือผู้ที่ไม่ควรนับถือ เรื่องนี้ก็มีปรากฏอยู่ในจัมมสาฏกชาดก จากพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏ ลำดับเล่มที่58หน้า545ข้อที่594เป็นต้นไป คัมภีร์ขุททกนิกายชาดก อาตมาก็จะได้หยิบยกมาแสดงโดยย่อพอสังเขป ก็เพื่อที่จะทำให้ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ได้เห็นเป็นแนวทางเป็นแบบอย่าง และได้เห็นโทษของการที่นับถือบุคคลที่ไม่ควรนับถือ ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย เรื่องราวก็มีแสดงเอาไว้ว่า มีปริพาชกคนหนึ่ง ซึ่งนุ่งผ้าหนังห่มผ้าหนัง ได้ออกจากอารามของปริพาชกไป เพื่อจะไปเที่ยวบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี ได้ไปถึงที่แพะชนกัน แพะตัวหนึ่งได้เห็นปริพาชกนั้น เดินมาก็อยากจะชน จึงก้มศีรษะลง ปริพาชกนั้นก็คิดว่า แพะตัวนี้แสดงความเคารพต่อเรา จึงไม่ได้เลี่ยงหนี แพะตัวนั้นก็ได้วิ่งมาโดยเร็ว ชนเข้าที่ขาของปริพาชกนั้นล้มลง เรื่องนี้ได้รู้ไปถึงภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายจึงได้สนทนากันขึ้นว่า ปริพาชกนั้นได้ถูกแพะชนตาย เพราะนับถือผู้ที่ไม่ควรนับถือ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบจึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่แต่เพียงชาตินี้เท่านั้น ถึงแม้ว่าชาติก่อนปริพาชกนี้ ก็ได้ถึงซึ่งความพินาศ เพราะนับถือผู้ที่ไม่ควรนับถือ ยกย่องผู้ที่ไม่ควรยกย่อง กล่าวคือครั้งก่อนโน้น พระโพธิสัตว์ได้เกิดอยู่ในตระกูลของพ่อค้า ได้ไปเที่ยวค้าขาย ในคราวนั้น มีปริพาชกนุ่งผ้าหนังห่มผ้าหนัง เหมือนปริพาชกคนนี้ ไปเที่ยวบิณฑบาตที่เมืองพาราณสี ได้ไปถึงที่แพะสองตัวชนกันอยู่ ได้เห็นแพะตัวหนึ่งก้มศีรษะลง ก็ไม่ถอยหลังไม่หลีกเลี่ยง ด้วยเข้าใจว่าแพะตัวนี้แสดงความนับถือเรา จึงได้กล่าวขึ้นในท่ามกลางคนทั้งหลายว่า แพะตัวนี้รู้จักคุณธรรมของเรา จึงได้ยืนพนมมือไหว้แพะตัวนั้น แล้วกล่าวขึ้นว่า สัตว์ทั้งสี่เท้าตัวนี้ เป็นสัตว์มีนิสัยดี เป็นสัตว์ดีแท้ เป็นสัตว์มีความประพฤติน่ารัก รู้จักแสดงความเคารพต่อพราหมณ์ผู้ประกอบด้วยชาติและความรู้ พอกล่าวอย่างนี้ พ่อค้าที่เป็นบัณฑิตนั้นได้กล่าวขึ้นว่า ท่านอย่าได้คุ้นเคยกับสัตว์สี่เท้า ซึ่งท่านเพิ่งได้เห็นเพียงชั่วเวลาเล็กน้อย เช่นนี้เลย แพะตัวนี้มันอยากจะชนท่านให้ถนัด มันจึงก้มศีรษะลง พอว่าขาดคำลง แพะตัวนั้นก็วิ่งมาชนปริพาชกนั้น เข้าที่ขาให้ล้มลงทันที ปริพาชกนั้นก็ร้องไห้รำพันขึ้นว่า เราขาหักแล้ว เครื่องบริขารของเราก็แตกหมดแล้ว แล้วกล่าวต่อไปว่า ผู้ใดบูชาผู้ที่ไม่ควรบูชา ผู้นั้นจะได้รับความเสียหาย เหมือนกับเราที่ถูกแพะชนในวันนี้ ว่าดังนี้แล้วก็ถึงซึ่งความตาย ท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย จงจำเอาไว้ว่า การคบคนผิด หรือนับถือคนผิด ย่อมให้โทษเหมือนกับปริพาชกคนนี้ ดังนี้แล ก็เป็นอันว่าจบ ในชาดกที่มีชื่อว่า จัมมสาฏกชาดก ว่าด้วย ไม่ควรนับถือผู้ที่ไม่ควรนับถือ โดยย่อพอสังเขปแต่เพียงเท่านี้ ฉะนั้นวันนี้อาตมาก็ขอยุติการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้อาตมาก็ขอให้ญาติโยม สาธุชนคนดีทั้งหลาย จงเป็นผู้มีความสุขความเจริญ อยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ในการดำเนินชีวิต จนกว่าจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์ กล่าวคือมรรคผลนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร